five Minute Podcast brought to you by
หยุดพักวางแผนเพื่อไปต่อกับ Mission to the Moon Retreat Planner สองพันยี่สิบสาม สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ Official at Mission to the Moon สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เอาบทความที่ชื่อว่า How to Master Your Emotions นะฮะ คือเวลาเกิดความรู้สึกหนักขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงที่จะจัดการความรู้สึกของเราได้นะครับ เป็น แปด หัวข้อที่สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะฮะ ข้อที่หนึ่งครับ เวลาเครียดฮะ เครียดทำไงนะฮะ บอกว่าความเครียดเนี่ย เอ่อ หลายคนเนี่ยไม่รู้วิธีการจัดการกับความเครียดที่ที่มันสามารถทำได้จริงๆ เพราะว่าความเครียดเนี่ยมันเป็นของที่บริหารจัดการได้ เราไม่จำเป็นจะต้องให้ความเครียดมาเกาะกินใจเราเสมอนะครับ วิธีการจัดการความเครียดที่ดีที่สุดคือการ ออกกำลังกาย อย่างน้อยเบาๆก็ได้เดินหรืออะไรเงี้ยนะฮะ มันจะช่วยให้ลดความเครียดลงเลย ร่างกายเราจะตอบสนองทันทีกับเรื่องนี้นะครับ จริงๆเนี่ยมีข้อแนะนำหลายอย่างนะครับ คือ คือ ผม ผมรู้สึกว่าเวลามันเครียด เวลาเราเครียดมากๆเนี่ย พยายามทำไงก็ได้ให้เราไป ให้เราไปสู่สถานการณ์ที่สามารถออกกำลังกายอะไรก็ได้นะฮะจะดีมากจริงๆ ดีมาก ดีมากๆเลยนะครับ มันช่วยลดความเครียดแบบง่ายที่สุดละ อย่างอื่นมันยังมีขั้นตอนที่ซับซ้อนกว่านะครับ ข้อที่สองครับ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ดีพอ ความรู้สึกไม่ดีพอเนี่ยเป็นความรู้สึกขาดความมั่นใจที่ค่อนข้างรุนแรงอันหนึ่งนะครับ วิธีการจัดการของความรู้สึกนี้คือ ให้คิดว่าเราจะพัฒนาเรื่องอะไรได้บ้าง อย่าไปจมกับแค่ความรู้สึกว่าฉันไม่ดีพอ แต่ถามกับตัวเองว่าแล้วเราจะปรับปรุงยังไงได้บ้างนะครับ ถ้าคุณรู้สึกอันที่สามนะครับ คุณรู้สึก เอิ่ม เครียดนะฮะ คุณรู้สึกเครียดเนี่ยนะครับ วิธีการจัดการที่ดีที่สุดคือการฝึกหายใจ นะครับ ไม่เครียดแบบเครียดแบบวิตกวิตกกังวลนะไม่ใช่ขอโทษไม่ใช่เครียดนะฮะเครียดเป็นข้อแรก อันวิตกกังวล เช่นกำลังจะต้องขึ้นเวทีแล้วก็หรือจะต้อง present งานใหญ่เนี่ยนะฮะวิธีการที่ดีที่สุดคือต้องฝึกหายใจ การฝึกหายใจเนี่ยช่วยให้เรา คล้ายๆกับว่ามันเป็นการบอกสมองนะว่ามันจะลดความตื่นตระหนกของเราได้นะครับอันที่สี่นะฮะรู้สึกถูกปฏิเสธนะครับในบทความนี้เขาบอกว่า rejection is redirection ให้รู้ไว้เลยว่าการปฏิเสธจากใครนะครับ ไม่ต้องรู้สึกแย่เพราะว่ามันเป็นการพาเราไปสู่อีกทางทิศทางหนึ่งเสมอเหมือนที่เขาชอบพูดบอกว่าประตูบานหนึ่งปิดอีกบานหนึ่งเปิดเนี่ยนะฮะ ข้อที่ห้ารู้สึกไม่มั่นใจนะครับรู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกว่ารู้สึกว่าแบบทำไมฉันถึงทำอะไรได้ไม่ดีเลยอะไรแบบนี้นะฮะ ให้ไปหา เพื่อนสนิทของคุณแล้วถามว่าเอออะไรคือสามอย่างที่ที่คนคนนั้นชอบที่สุดเกี่ยวกับตัวคุณแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็มีเรื่องที่ดีๆเหมือนกันทุกคนมีเรื่องที่ดีหมดนะฮะ ข้อที่หกคือหมดกำลังใจ นะฮะหมดกำลังใจเวลาหมดกำลังใจเนี่ยหมดกำลังใจนี่คืออารมณ์ประมาณว่าแบบโหไม่ถึงจะทีอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะ ให้ให้ถอยกลับมาแล้วถามตัวเองว่าเรากำลังทำเรื่องนี้อยู่ไอ้คำว่า why เนี่ยหรือว่าทำไมเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นเชื้อเพลิงอ่ะให้เราสามารถเดินต่อไปได้ข้อที่เจ็ดครับรู้สึกว่าทุกอย่างเยอะไปหมดเลยแบบอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย overwhelm นะฮะอันนี้เนี่ยต้องจัดการโดยการเขียนลงมาว่าสรุปแล้วมันมีอะไรบ้างที่รู้สึกว่ามันเยอะเนี่ยนะฮะสรุปมันมีอะไรบ้างข้อที่แปดนะฮะ รู้สึกโกรธนะครับการโกรธเนี่ย ง่ายที่สุดที่จะจัดการคือ นับ ที่เขาบอกนับหนึ่งถึงสิบนะฮะแต่ต้องฝึกนะฮะไม่ใช่ว่าทุกคนทำแล้วจะทำได้เราต้องรู้สึกว่าอาการโกรธเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนความจริงของเรื่องนั้นในแมกนิจูดที่มันควรจะเป็นใช้คำนี้แล้วกัน มันแค่สะท้อนอารมณ์เราตอนนั้นเฉยๆแปลว่าคือถ้าเราตั้งสติดีกว่านี้เราจะไม่ตอบสนองแบบนี้อ่าส่วนใหญ่ความโกรธจะมาในรูปแบบนี้เพราะฉะนั้นให้ให้นึกถึงเรื่องนี้ไว้เสมอๆนะครับแล้วก็เราจะเป็นคนที่สามารถที่จะจัดการกับอารมณ์ได้ดีขึ้นนะครับขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast Presented by
หยุดพักวางแผนเพื่อไปต่อกับ Mission to the Moon Retreat Planner สองพันยี่สิบสาม สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ Official at Mission to the Moon